สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการวางระบบน้ำนะครับ คือการเดินท่อนั่นเองเพราะว่าการเกษตรนะครับ ก็ต้องมีการวางระบบน้ำตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังเพราะว่า เวลาเราปลูกต้นไม้ไปแล้ว เวลารากมันเดินมันเจริญเติบโตไปแล้ว ถ้าเราไปขุด อาจทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับ ดังนั้นเราจึงมีการวางระบบน้ำวางแผนเรียบร้อยก่อนทำการปลูกต้นไม้ เราวางท่อเสร็จ แล้วก็ต่อท่อเล็กขึ้นมาเพื่อจะใส่สปริงเกอร์นะครับ เราก็จะนำสปริงเกอร์มาทดลองเสียบ ดูว่ามันโอเคไหมครับ อันนี้ทดลอง ก็เช็คดีๆนะครับ เพราะมันมีตัวล็อกอยู่ ก็สปริงเกอร์แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สปริงเกอร์ที่ผมซื้อมาจะมีวาล์วปิดเปิดอยู่ตรงนี้ด้วย เวลาเราไม่ใช้หรือว่าเราต้องการลด แรงดันของน้ำเราก็จะมาหรี่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ซื้อทีเดียว ประโยชน์หลากหลายครับ เวลาเราไปซื้อสปริงเกอร์ก็ ซื้อแนวนี้นะครับ ที่มันมี มันจะมีวาล์วตรงนี้ สามารถปิดเปิดหรือว่าหรี่ ลดแรงดันน้ำลงได้ รัศมีน้ำก็จะลดลง ก็คือสามารถปรับแรงดันน้ำได้นะครับ ลองไล่เสียบดู อันนี้คือ ไอ้หลักที่เห็นตรงนี้ก็คือเราจะปลูกต้นไม้ตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็นแนว ก็คือเราจะวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนแรก ถ้าเราวางแผนไว้แต่ตอนแรกเนี่ย เวลาเรามาทำเนี่ยมันจะง่าย แล้วก็เป็นระเบียบสวยงามด้วยนะครับ เพราะว่าต้นไม้แต่ละชนิด ระยะการปลูก ไม่เท่ากัน เราต้องศึกษาดีๆนะครับ ก่อนที่จะทำ